กราบสวัสดีครับ แล้วก็สบายดีพี่น้องทุกคน แล้วก็สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การ reaction เพลง สปป.ลาวนะครับ ก็จะเป็นเพลงขอเวลารักษาหัวใจนะครับ ก็เห็นปล่อยออกมาหนึ่งวันแล้ว พุ่งกระฉูดไป หนึ่งแสนวิวแล้วนะครับ โอ้โห ผมยังไม่ได้ฟังนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูแค่เปิดผ่าน แค่เลื่อนผ่านนะครับ ก็เห็นโอ้โหสำหรับการ reaction ผลงานเพลงนี้ไปฟังพร้อมกัน แล้วก็ไปดูพร้อมกันครับว่ามิวสิกวิดีโอเป็นแบบไหนนะครับ เพลงผลงานเพลงจะเพราะขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไป reaction ผลงานเพลงแล้วก็ก่อนจะไปดูมิวสิกวิดีโอกันพร้อมๆกันนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดตามก็ได้นะครับ ขอฝากเลยนะครับ ไปอย่าเสียเวลาทำใจ อย่าเสียเวลาการคุยมากมาย เราไป reaction ผลงานเพลงนี้ด้วยกันครับ ขอเวลารักษาหัวใจ
ฮักกันมาตั้งดน และทนจะมาทุกอย่างเพราะข้อยนั้นบ่อยากห่างเจ้าไป ต่อให้เจ็บส่ำใดก็ยังต้องเก็บมันไว้บ่ยอมเอาออกไปจนถึงวันนี้ข้อยเจ็บจนขาดใจเมื่อรู้ว่าเจ้าฮักคนใหม่ ทิ่มความทรงจำของเราไว้เฮ็ดให้น้ำตาข้อยรินไหล เจ็บนี้ข้อยทนบ่ไหวเจ้าเฮ็ดให้ข้อยบาดใจ อยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปอ้อเจ็บเทื่อนี้ข้อยขอจดจำมันเอาไว้ จดจำไว้ในใจบ่ให้ผู้ใดเข้ามาอีก ย้านต้องเสียใจ ต้องเจอความห่างไกล ขอเวลารักษาหัวใจ
ข้อยเจ็บจนขาดใจเมื่อฮู้ว่าเจ้าฮักคนใหม่ ถิ่มความทรงจำของเฮาไว้เฮ็ดให้น้ำตาข้อยยิ่งไหล เจ็บนี้ค่อยทนบ่ไหวเจ้าเฮ็ดให้ค่อยบาดใจ อยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปโอ้ หากที่ค่อยให้ไปเจ้าเห็นมันเป็นเพียงดอกไม้ที่เก็บมันเอามาปะไว้แล้วให้มันนั้นเหี่ยวไป บ่มีเลยความห่วงใยและบ่มีเลยความใส่ใจโอ้โอ้โอ้ No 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 เจ็บเทื่อนี้ค่อยขอจดจำมันเอาไว้ จดจำมันใส่ใจ บ่ให้ผู้ใดเข้ามาอีก ย่านต้องเสียใจ ต้องเจอความห่างไกล ขอเวลารักษาหัวใจ
เจ็บเทื่อนี้ค่อยขอจดจำมันเอาไว้ จดจำไว้ในใจบ่ให้ผู้ใดเข้ามาอีก ย้านต้องเสียใจ ต้องเจอความห่างไกล ขอเวลารักษาหัวใจ
จบแล้ว สำหรับผลงานเพลงที่ผมฟังไปนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีงาน ผลงานเพลงมิวสิกที่ถ่ายทอดออกมานะครับ ก็จะเป็น ความรักของสองคนนะครับ ที่มีให้กันนะครับ ที่เขาถ่ายทอดออกมานะครับมิวสิกวิดีโอที่เขาถ่ายทำออกมาก็ ถือว่า สุดยอดครับ ถ่ายทอดอารมณ์ได้ออกมาดีครับเนื้อเพลงก็เพราะนะครับ แบบฟังไปแล้วก็คิดถึงเลย คิดถึงคนคนนั้น แล้วก็อาจ เป็นความรักที่ยังคิดถึงเขายังคิดถึง ที่เขาเคยรักกับเรา แล้วก็เคย มีอะไรดีๆให้กันและกันนะครับ ก็ต้องใช้เวลารักษาแผลใจ รักษาหัวใจนะครับ กว่าจะหายดีก็ต้องใช้เวลานาน ต้องเสียใจปล่อยให้เวลา รักษาแผลใจเยียวยาต่อไปนะครับสำหรับการรีวิว reaction วันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไป ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยก็ได้นะครับ ผมจะไม่ทิ้งไปไหนครับ ก็จะขอรีวิว reaction เพลงต่อไป ถ้ามีโอกาสนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปแล้ว ก็สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องทุกคน